สวัสดีค่ะ พบกับช่างนุ้ยพัฒน์เชอติวันนะคะ สาเหตุหลักที่ว่าทำไมสีผมของเราถึงไม่ได้ตามในสิ่งที่เราต้องการ ลูกค้าบางท่านแคปรูปของสีผมอย่างเช่นโทนเทาหรือว่าโทนพาสเทลหรือว่าโทนที่สว่างมากๆ การทำสีผมมันไม่ใช่ว่าคุณมาหาช่างคนนี้ แล้วเขาจะทำงานชิ้นนี้ให้คุณได้นะคะ องค์ประกอบหลักของการทำสีผมนั่นก็คือพื้นผมของลูกค้าค่ะ ถ้าหากว่าพื้นผมของลูกค้ามาในพื้นผมที่ไม่เคยผ่านการทำเคมีมาเลย หรือเคยผ่านการทำเคมีมาแค่ครั้งหนึ่งอย่างนี้หรือสองครั้งอะค่ะสองครั้งนี่ก็ถือว่าเส้นผมของเราเกิดการสูญเสียเคราตินในเส้นผมมากเลยนะคะ อีกอย่างการฟอกผมไม่ได้หมายความว่าคุณมีเงินแล้วช่างนุ้ยจะทำให้คุณได้นะคะ ลูกค้าบางท่านบอกกับเราว่า ฟอกสองรอบสามรอบก็ได้ เอาจริงๆนะคะสำหรับช่างนุ้ย การที่ช่างนุ้ยจะทำสีผมให้ลูกค้าแต่ละท่าน ช่างนุ้ยไม่ได้มองว่า วันนี้ฉันต้องได้เงินกับคุณในหลักหมื่นหลักเท่าไรค่ะ แต่ช่างนุ้ยคิดแค่ว่า ช่างนุ้ยจะทำสีผมยังไงไม่ให้ผมลูกค้าเกิดการเสียหายมากไปกว่านี้ค่ะ ลูกค้าบางท่านอาจจะมองว่า ฉันอยากฟอกสองรอบทำไมไม่ฟอกให้ฉัน การฟอกผมแม้แต่ในรอบหนึ่งนะคะ สีผมที่จะได้ มันก็ค่อนข้างจะยากอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ลูกค้าบางท่านก็คิดว่าฟอกสองรอบ ฉันจะได้สีผมนี้ การฟอกผมนะคะ มันไม่ได้หมายความว่าผมคุณจะฟอกรอบสองได้ค่ะ เพราะว่าช่างต้องทำการเช็คสภาพเส้นผมของคุณอยู่ตลอดเวลา ถ้าหากผมของคุณเกิดการขาดหรือเสียหายขึ้นมา มันเป็นผลลัพธ์ที่ไม่คุ้มกับราคาที่คุณจะจ่ายไปค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ